ลงแล้วนะคะ ถ้าเกิดยังมีเสียงรบกวนเสียงดังอีกขออภัยด้วย ถ้าเสียงยังรบกวนเสียงดังอีกก็ขออภัยนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ดูคลิปไงก็กำลังอัดอยู่ใช่ไหม ก็อย่าลืมมาเป็นเพื่อนกันได้นะคะ ชื่อลีน่า ไปหาแฟนอยู่ที่คาเฟ่กันนะคะ เราจะเล่นวันนี้ เฮ้ยดีหรือเปล่า หรือไปหาเพื่อนก็พอ โอเคไม่รู้ค่ะ ถ้าได้แฟนกลับมาก็โอยก็โอเคเลย <laughs> ไปคาเฟ่กันนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่คาเฟ่ คาเฟ่ ซิปกันอีก ซิปไม่เกรงใจเราเลย อุ๊ย เราต้อง เชิดหน้าเชิดตาเข้าไว้ค่ะ คนเยอะอ่ะ เฮ้ย คนเยอะแหลก แหลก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  แหลกเข้าไปอีก เข้าไปอีก เข้าไปอีก ก็โอเค ขอออกออกมาก่อนเมื่อกี้แหลกมาก คนเยอะอ่ะ <coughs> ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะคะ เข้าไม่ได้อีก เข้ามาแล้ว ใครร้องเพลงตัวร้ายที่รักเธอได้บ้างอะ หรือพระรามอกหักร้องได้ไหม ร้องไม่ได้หรอก ร้องได้แค่ตัวรักที่ตัวร้ายที่รักเธอเลยเนาะ ก็ฝากเหมือนเดิมนะคะ ใครมีเกมดีๆ ก็อย่าลืมมาแนะนำหญิงด้วยนะ ก็คือชื่อหญิงนะ มาแนะนำกันด้วยนะคะ คือช่วงนี้ไม่มีเกมเลย ไม่ค่อยมีเกมอัดลงนะคะ ก็เลยไม่ได้อัด เออ เออ โอเคค่ะ เราก็ขอย้ายถิ่นนะคะ ตอนนี้อยู่นอกบ้านขอเข้าในบ้านดีกว่า น่ากลัวแล้ว โอเค เราทำตัวเชิดเข้าไว้ อ่า มาถึงก็ต้องทักทายกันด้วยคำว่าดีค่ะ โอเค ได้ใจอีกแล้ว เย้ <laughs> ก็ขอขอบคุณนะคะ ส่งใจให้ด้วย ก็คือเราเนี่ยอัดถ่ายทำช่องอยู่ งั้นเรามาโปรโมทช่องเลยดีกว่าค่ะ เอิม เรามี มีอีกแล้ว ยอมรับ เรามีช่อง YouTube โอเค พิมพ์ไปเลย เรามีช่อง YouTube กำลังอัดรายการอยู่ อัด รายการอยู่ กำลังอัดรายการอยู่ ไป ติดตามได้ ไปติดตามได้ ชื่อ ช่อง ก็เขียนชื่อช่องไปเลย ชื่อ ช่อง ปะ โอเคค่ะ เราก็โปรโมทช่องไปแล้วนะคะ <laughs> ใครเนี่ยที่ได้อยู่ในรายการนี้ด้วยเนี่ย ก็ถือว่าเป็นผู้โชคดีนะเนี่ย ว้าว เสียงนกมันมาร้องอยู่เนี่ย เออเนาะ ดังดัง แล้วก็ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเวลาที่ค่ำแล้วก็ประมาณอาบน้ำได้แล้วเนาะ แต่ว่าคือเรายังไม่อาบค่ะ <laughs> ขอเล่นอีกก่อนนิดนึงจริงๆ โอเคค่ะ อุ้ยจีบกันตรงนี้เลย โอ้ my god เราอยู่ไหนล่ะ อืมไป เพิ่งเริ่มเล่นวันนี้แหละ ชมพริ้ง ตอนนี้เราก็รู้สึกโอเคแล้วนะคะ เพราะว่าเราก็เล่นเกม ไลน์ Play แล้ว ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยนะคะที่ไม่อยาก โอ้ ที่ไม่อยากให้เล่นเกม ไลน์ Play มาก จนเกินไปก็แบบว่าแนะนำเกมดีๆมาหน่อย เออ นะคะ ในนี้มีคนขอเป็นแฟนกันด้วย เออ เมื่อกี้ตัวอะไรมันมาขออะไรล่ะ มัวแต่พูดไม่เห็นเลย ช่างเหอะ เราก็โสดนะ เฮ้ย เราบอกว่า ห้าห้า ไปเฟ่คนโสดกันดีกว่านะคะ ก็ชวนไปคาเฟ่คนโสดค่ะ โสด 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 สอง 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 โอเคค่ะ โอเค ไปดูกันนะคะว่าจะมีคนไปไหม สอง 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 โอเค มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วหนึ่งคน เอ่อขอเชิญคนนี้ดีกว่า มาสเตีย นี่คนนี้เพิ่งประจานไปยังไม่บอกหรอก ชวนมาเลย ทักทายกันหน่อย ดีค่ะ โอเคค่ะ ก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าได้คู่รักเมื่อไหร่แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาลงให้ดูเลยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย โอเค ไปเลย